ค่ะ คลิปนี้จะมารีวิวตู้ขนาดเล็กนะคะ รุ่น MS หกหก นะคะ ขนาด หกสิบสองคูณหกสิบสี่ เซนนะคะ ความสูง ห้าสิบเจ็ด เซนค่ะ ค่ะ ตัวนี้เป็นแบบตั้งพื้นนะคะ สามารถตั้งตากได้บนหลังคาหรือ อสนามหญ้าหน้าบ้านได้นะคะ ตัวนี้เป็นขนาด เล็กทำออกมาเพื่อเคลื่อนย้ายสะดวกนะคะ สามารถนำไปตากที่ใดก็ได้นะคะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นระบบพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ใช้แผงโซลาร์เซลล์นะคะ ขนาด ห้า วัตต์ค่ะ มีถาดตะแกรงสองถาดด้วยกันนะคะ มีสองชั้นตากค่ะ ถาดตะแกรงจะเป็นมุ้งลวดสแตนเลสนะคะ โครงถาดทำด้วยอลูมิเนียมค่ะ ถาดสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้นะคะ มีช่องปิดเปิดด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นมือจับค่ะ วัสดุคลุมตู้นะคะ จะเป็นแผ่นโพลีคาร์บอเนตนะคะ ขนาดความหนา หก มิลค่ะ การจัดส่งนะคะ สามารถจัดส่งทางแฟลชได้นะคะ ตัวนี้หากลูกค้าสนใจสินค้านะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ ระบบจะมีสวิตช์สองตัวด้วยกันนะคะ ก็คือสวิตช์ด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นสวิตช์ตัววัดอุณหภูมิภายในตู้นะคะ ตัวนี้เปิดเพื่อดูอุณหภูมิภายในตู้นะคะ แล้วก็ปิดไว้นะคะ ไม่แนะนำให้เปิดค้างทิ้งไว้ค่ะ ส่วนเวลาตากนะคะ ให้เปิดสวิตช์พัดลม ดูดความชื้นนะคะ ตัวนี้ให้เปิดตลอดเมื่อมีการตากค่ะ ตัวนี้ช่วยกันฝน กันฝุ่นได้นะคะ การดูแลทำความสะอาดนะคะ สามารถใช้ผ้าชุบน้ำนะคะ เช็ดทำความสะอาดได้ค่ะ ถาดตะแกรงสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้นะคะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ หากสนใจสินค้านะคะ สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า หก ห้า เก้า ขอบคุณมากค่ะ